โอ้ยเวนอมมาเกี่ยว
โดดหาเลย
ดิวครับโดดใส่เพื่อจะโลเลือดแล้วปาดคืนครับมาที่คิสเซ้งแล้วนอนหนักเข้าไปเล่นแล้วโดนเกี่ยวครับแล้วคิมแบกเกอร์มาครับไปเพื่อต้องเข้าไปงัดแถวสองแล้วโดนเพียเรียบร้อยครับตอนนั้นหายไปเลยท็อปปีแล้วดิวต้องออกแล้วโดนตามไปเกี่ยวต่อแน่ๆครับแล้วบอมไปข้างในเลยครับสำหรับริฟออฟจากแม็กเติมไปสุดลิฟที่ประตูเหลือเพียงแค่ไวเปอร์กับอัลเบิร์ตพีครับ
Càng ngày bọn mình càng phải đánh những trận đấu lớn, không còn chỗ cho sự non nớt hay yếu tâm lý nữa. Mọi người trong VGaming phải tự trưởng thành nếu muốn hóa cánh chim của thời đại.
ไว้ไม่สำเร็จ โอ้ดีกว่าเอ็นดีครับครับเก็บได้ครับเสียเจอไปครับแล้วรับได้เบียดเข้าไปแต่ว่าไทยครับมีจังหวะหลบได้เอเซขวาใส่ตัวของทีฟ็อกเอ็นครับแล้วเฟิร์สฟันไปข้างหลังครับแล้วสวนกลับมาจังหวะนี้ครับดูดีเสียมาสี่ครับตัว
ขวาสูงครับ
และทีมขวาครับดันเข้าไปครับวิ่งครับอย่าได้หยุดวิ่ง
ก็เราเป็นทีมไทยทั้งสองทีมนะครับ แต่จะมีทีมเดียวที่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไป แต่ขอให้เป็นทีมผมแล้วนะครับ
แต่ว่าอย่างนี้ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับ พี เอส ก็คือร่างทองไปแล้ว
ครับก็น่าจะสูสีครับผมอาจจะไม่ สี่ศูนย์ แต่อาจจะแบบ สี่หนึ่ง สี่สอง น่าพอได้ครับ ก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าจะชนะได้ครับ ครับก็น่าเสียดายนะครับที่ทีมไทยทั้งสองทีมต้องมาตักกันเอง แต่ว่าพวกผมก็จะทำเต็มที่
เพียงเล็กน้อยนะฮะพยายามจะยืนได้ขึ้นทุกวันแต่ตายไปก่อนครับอาเบาโอ้และโถมต่อตรงนี้ครับซิครับกำลังจะโดนปาดแต่ด้านขวาตาตาสู้กับ เอ็น เค อยู่ เอ็น เค บอกว่ามีใครมาช่วยผมได้ไหมครับและลิปโป้ครับเก็บ เอ็น เค ไปฮะ
我到了 H K，让 H K 的打法变得更多，然后我们磨合的也算不错。接下来比赛我们也是有信心的，然后再顺走一个 A I C 冠军。